15 skill ที่เติบโตเร็วที่สุดในออสเตรเลียนะคะ อ้างอิงจากเว็บไซต์หางานชื่อดังอย่าง LinkedIn เอาง่ายๆก็คือ skill เหล่านี้เนี่ย ถ้ามีเขียนระบุลงไปในใบสมัครงาน หรือระบุไว้ในเรซูเม่เนี่ย มีโอกาสที่จะได้งานสูงแน่ๆค่ะ เพราะจากสถิติที่ LinkedIn เนี่ยเก็บมาจากนายจ้างที่ประกาศหางาน มักจะระบุ skill เหล่านี้ไว้ในตำแหน่งงานนั้นๆนะคะ มักจะมี skill เหล่านี้ให้เห็นอยู่บ่อยๆ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จากอันดับที่ 15 นะคะ ก็คือ skill ที่มีชื่อว่า problem solving ค่ะ ก็คือ skill การแก้ปัญหา อันนี้เนี่ยมักจะเป็น skill ที่พบเห็นได้แทบทุกตำแหน่งงานเลย ตั้งแต่เจนเคยหาข้อมูลมานะคะ เพราะว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเวลาเจอลูกค้า หรือแก้ปัญหาที่ตัวเนื้องานเองก็ตาม อันดับที่ 14 leadership ค่ะ skill การเป็นผู้นำ มักจะพบในตำแหน่งงานที่เป็นประเภท manager ขึ้นไป เพราะว่ามักจะต้องนำลูกทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องมี skill leadership ที่ดี ในการที่จะทำให้งานมันเดินต่อไปได้ง่ายนะคะ อันดับที่ 13 Point of Sale System หรือ POS System นะคะ skill นี้อันนี้เป็นสิ่งที่เจนเพิ่งเคยได้ยินมาไม่นานนี้นะคะ ก็คือเป็น skill ที่ใช้ในการวางแผนระบบของจุดขายในสินค้านั้นๆ มักจะเห็น skill เนี้ยระบุในตำแหน่งงานที่จะเป็นประเภท sales หรือว่า retail หรือว่าเกี่ยวกับการขายนั่นเองค่ะ อันดับที่ 12 Lead Generation ก็จะคล้ายๆกับ Leadership นะคะ skill นี้ แต่ว่าจะอยู่ใน scope ที่ใหญ่กว่ากว้างกว่า เช่น การนำธุรกิจให้เติบโต ผลักดันเข้าสู่ตลาดอะไรทำนองนั้นค่ะ skill ที่ 11 Statistical Data Analysis skill นี้เนี่ยมักจะมาพร้อมกับความนิยมในงานสาย Data หรือว่า Business Analysis ทั้งหลายนะคะ ก็มาคู่กันแบบขาดไม่ได้เลยนะคะ skill นี้ต้องมีระบุไว้อยู่แน่นอน ค่อนข้างเป็น skill ที่จำเป็นมากๆสำหรับสายงานนี้ค่ะ และนอกจากนี้ก็คืองานสาย Data เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากขึ้น จึงทำให้ skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะระบุไว้ในงานสาย Data เป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ ตอนนี้ skill ที่ 10 Budget Management หรือว่าการบริหารเงินทุนนั่นเอง ส่วนมากเนี่ยตำแหน่งที่จะมีการระบุ skill เนี้ยก็จะเป็นตำแหน่งที่สูงหน่อย เช่นระดับ Manager ขึ้นไปอีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราจะต้องนำ budget เนี่ยมาใช้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งเท่าที่เห็นมาอยู่ในหลายสายงานมากๆเลยค่ะทางสาย marketing ก็มี หรือว่าสายบริหาร business ก็มี แต่ว่ามักจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถทำการตัดสินใจได้นะคะ อันดับที่ 9 skill Conflict Resolution เป็น skill ที่จำเป็นมาก เวลาทำงานเป็นทีมอะนะคะ ซึ่งว่าเราจะได้เห็นแทบทุกตำแหน่งงานเลย ก็จะมีการระบุ skill นี้ลงไปเพื่อเป็นการบริหารลดปัญหาในการทำงานร่วมกันทำงานเป็นทีม เพื่อจะให้งานเนี่ยออกมาได้ดีและก็smooth ที่สุด ซึ่งคนที่มี skill นี้ค่ะ ก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งเลย เวลาถ้าในงานนั้นๆเนี่ยระบุว่าเป็นการทำงานแบบทีมเวิร์กหรืออะไรแบบนี้นะคะ skill ที่ 8 regulatory compliance นะคะ ก็คือมักจะพบในตำแหน่งงานที่มีเกี่ยวข้องกับกฎระเบียบกฎหมายหรือข้อบังคับต่างๆเนี่ยก็ถ้าใครมี skill นี้เนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการนะคะสำหรับในงานที่ต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วย เพื่อให้งานเนี่ยไม่สะดุดไม่ไปผิดกฎอะไรเข้าเวลาเราปล่อยงานนั้นๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมักจะมีระบุ skill นี้ลงไปในสายงานนั้นเสมอ มาครึ่งทางแล้ว skill ที่ 7 Marketing Analysis ก็คือวิเคราะห์ทิศทางการตลาดนั่นเองค่ะ มักจะเห็นได้บ่อยในตำแหน่งงานที่ต้องมีการตัดสินใจ เช่น Business Development หรือว่าสายที่ Manager ขึ้นไปอีกเช่นกัน งานสายนี้เนี่ยก็คือเราต้องเอาข้อมูลที่เป็น Data ต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์ตลาดว่าควรจะไปทิศทางไหน และก็เป็นการตัดสินใจเพื่อให้รู้ว่าธุรกิจที่เรากำลังดูแลอยู่เนี่ยควรจะไปในทิศทางไหนเนาะเพื่อวางแผนระยะยาวหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ ก็เลยเป็น skill ที่มีการระบุมากขึ้นในปัจจุบันนี้ skill ที่ 6 Customer Service Management เป็น skill ที่แทบจะเห็นได้ทุกตำแหน่งงานที่เป็นงานด้านสายบริการหรือว่าธุรกิจเลยค่ะ ก็ตั้งแต่ที่เรียนหาข้อมูลมาเนี่ยก็คือมักจะเห็นว่า skill เนี้ยมักจะระบุไว้ว่าเนี่ยเราต้องมีการไปดีลกับลูกค้านะ หรือว่าต้องไปรับมือกับลูกค้า โดยเฉพาะงานสาย customer service งาน retail ต่างๆ skill เนี้ยจำเป็นมากๆในการที่เราจะต้องบริหารจัดการกับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสอบถามข้อมูลสินค้า หรือว่าการรับมือกับ complain ต่างๆนะคะ skill นี้คือจำเป็นจริงๆค่ะ skill ที่ 5 adaptability skill การปรับตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่เจนเห็นในแทบทุกตำแหน่งงานเช่นกัน ก็คือเขาต้องการคนที่สามารถปรับตัว หรือว่าทำงานได้กับสภาพงานที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้ง หรือว่าอาจจะเป็นมือใหม่เข้าไปในงานนั้น ร่วมมือร่วมงานกับคนที่เคยทำงานอยู่แล้วก็ตามอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ skill นี้การปรับตัวเนี่ยจำเป็นในทุกตำแหน่งงานเลยนายจ้างทุกคนเขาก็คงคาดหวังที่จะให้ลูกจ้างเนี่ยสามารถรับมือหรือปรับตัวเข้าได้กับทุกสถานการณ์เนี่ยก็เป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้วเนาะ skill ที่ 4 ค่ะ Large Language Model หรือ LLM Proficiency อันเนี้ยถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ มันก็คือถ้าสมมติใครที่ทำงานสาย IT หรือสายอะไรพวกนี้ก็จะคุ้นเคยกับคำนี้เนาะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเอาง่ายๆค่ะ มันก็คือความสามารถในการเข้าใจภาษาเพื่อเอามาสร้างระบบ AI skill เนี่ยมักจะมาพร้อมกับสายงาน IT ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจภาษา C++ หรือว่าเข้าใจ Java หรืออะไรพวกนี้ค่ะ เป็นภาษาทางคอมพิวเตอร์หรือ programming เนาะสำหรับใครที่ทำงานสาย IT เนี่ย การที่มีความรู้ด้านภาษาพวกนี้ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ ในหลาย ๆ บริษัทเนี่ยที่ยังเคยหาข้อมูลสาย IT ไม่ว่าจะเป็น Software Development Software Engineering หรือว่างานสายเกี่ยวกับ IT ICT ต่างๆ เนี่ย มักจะอยากได้คนที่มีความสามารถภาษา programming หลาย ๆ ภาษามากกว่า 2 ภาษาขึ้นไปก็จะดีค่ะ ถ้าใครมีนะ อย่าลืมระบุลงเรซูเม่เลย เป็นที่ต้องการแน่นอน มาเรามา skill top 3 แล้ว มา skill ที่ 3 นะคะ strategic thinking นะคะ การคิดกลยุทธ์ skill นี้เนี่ยเห็นได้บ่อยในงานสายธุรกิจนะคะ มักจะเป็นที่ต้องการในการเอามาวางแผนต่อไปในระยะยาว เช่น มันเหมือนการคิดกลยุทธ์ว่าธุรกิจเนี่ยควรจะไปในทิศทางไหน เมื่อเราสำรวจตลาดแล้ว หรือว่ามีข้อมูล Data ที่เป็น Analytics ต่างๆเนาะ เอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์เพื่อคิดกลยุทธ์ต่อไปว่าสินค้าของเราหรือธุรกิจของเราควรจะไปในทิศทางไหน ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นระดับสูงนิดนึงนะคะ ที่จะใช้ skill นี้ แต่ว่าบางทีเจนก็เห็นนะ ตำแหน่งมันไม่ได้สูงมาก เช่นเป็นระดับ junior หรือว่าเป็นระดับที่เกือบจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีเขาก็ต้องการ skill นี้นะคะ เพราะว่าเจนคิดว่ามันก็เหมือนเป็นการไปประกอบการตัดสินใจหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะ ถ้าสมมติยิ่งหลายคนมี skill นี้ก็จะทำให้ธุรกิจออกแบบได้รอบคอบมากขึ้น เติบโตได้หลายรูปแบบมากขึ้น ก็เป็นผลประโยชน์ต่อธุรกิจนั้นๆแหละค่ะ skill ที่ 2 communication หรือว่า skill การสื่อสารนั่นเอง เจนคิดว่าทุกตำแหน่งเลยอะใช้คำว่าทุกตำแหน่งเลยดีกว่า ต้องการ skill นี้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติใครที่พูดไม่รู้เรื่อง สื่อสารไม่รู้เรื่อง อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการใช้ภาษาอังกฤษหรืออะไรนะคะ หมายถึงว่าการที่เราจะสื่อสารให้ผู้ฟังเข้าใจ หรือว่าเพื่อนร่วมงานลูกค้าก็ตามเนี่ย เราสื่อสารและเข้าใจ มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในทุกตำแหน่งแหละค่ะ บอกได้เลยว่า skill นี้เนี่ยเห็นทุกตำแหน่งจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะอาจจะต่างกันแค่ว่าระบุแค่ว่าต้องการคนที่สื่อสารทั้งพูดและเขียนได้ดี การ Presentation ที่ดี หรือว่าการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานแล้วรู้เรื่องแล้วโอเค สามารถทำได้ดี ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอยู่ในหมวดของ communication ทั้งหมด เอาง่ายๆว่าทุกตำแหน่งต้องสื่อสารกันเนาะทำงานคนเดียวแต่ทุกงานมันก็คงไม่ใช่ โดยเฉพาะการทำงานเป็นทีม communication สำคัญมากๆค่ะ ใครมี skill นี้ที่ทำได้ดีนะคะ อย่าลืมระบุลงไปด้วยนะ อันดับหนึ่งค่ะ น่าจะคาดเดากันได้นะคะว่ามันคืออะไร เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้การทำงานปัจจุบันนี้ต้องใช้ AI เป็นส่วนประกอบในแทบทุกงานเลย skill นี้มีชื่อว่า AI literacy เป็น skill ที่ มีความรู้ในการใช้ AI ซึ่งเจนคิดว่าปัจจุบันนี้ในทุกสายงานเนี่ยล้วนจำเป็นทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรม AI เข้ามาช่วย generate code ทำ coding หรืออะไรพวกนี้ ถ้าเรารู้การทำ automation อะไรพวกนี้ถ้างานสาย IT ก็จะเป็นประโยชน์มาก ๆ เราสามารถเอามาระบุไว้ในเรซูเม่ได้เช่นกันนะคะ ว่าเราสามารถรู้เกี่ยวกับ automation โดยใช้ AI อะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบในการสมัครงานนะคะ ว่าช่วยได้เยอะ ไปจนถึงสายงานที่เป็นการตลาดก็ใช้ได้นะคะสำหรับใครที่มีความรู้บอกว่าเออเราใช้ AI เป็นนะ บางทีเราอาจจะใช้ AI เนี่ยมาช่วยคิดคำโฆษณาให้ หรือว่าเอามาช่วยวางแผนโฆษณาเพื่อให้มันดู smooth ขึ้น อันนี้เราก็เอา AI มาช่วยเพื่อลดการใช้เวลาลงไป ในการที่จะคิดอะไรมากขึ้น หรืออะไรทำนองนี้ได้เช่นกันค่ะ คือถ้ามี skill เนี้ยเอาง่ายๆ ใช้เป็นจนเกิดประโยชน์ได้เนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะที่จะระบุลงเรซูเม่เป็นที่ต้องการแน่นอนค่ะ skill เหล่านี้เนี่ยที่เจนสามารถพูดได้เนี่ยเพราะว่าเจนก็มีเข้าๆออกๆเว็บ seek.com.au อยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่แค่ใน LinkedIn นะคะ ที่พูดถึง skill เหล่านี้ เว็บไซต์หางานชื่อดังเนี่ยอย่าง Seek เนี่ยก็มักจะมี skill เหล่านี้ระบุในตำแหน่งงานที่รับสมัครเช่นกัน เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะคะ ว่าตำแหน่งที่เราสนใจนั้นมี skill อะไรเหล่านี้ไหม แล้วก็ถ้าตรงกับ skill ที่เรามีเนี่ยอย่ารอช้าเลยค่ะ ระบุลงเรซูเม่ได้เลย การมี skill เหล่านี้รับประกันเลยค่ะว่าได้รับพิจารณาแน่นอนนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะ เราต้องมี skill นี้จริง ๆ ถ้าสมมติเราระบุลงไปในเรซูเม่แล้ว แล้วผ่านไปถึงขั้นสัมภาษณ์งาน แล้วเขาถามคำถาม โดยที่เราไม่สามารถตอบหรืออธิบายได้ อาจจะทำให้เสียเวลาทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผู้สมัครเองอย่างเราเนาะหรือว่าทางผู้รับสมัครเองเนี่ยเขาก็อาจจะเซ็งนะว่าแบบอ้าวมี skill เขียนมาในเรซูเม่เนี่ยแต่พอให้ฉันอธิบายให้คุณอธิบายเนี่ย คุณทำไม่ได้ คุณอธิบายไม่ตรงตามในเรซูเม่เนี่ย ก็อาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่เนาะระบุตามความจริงนะคะ ว่า skill อะไรที่เรามี ก็วันนี้นะคะ เป็นพอดแคสต์สั้นๆสำหรับการอธิบายใน skill 15 skill ที่มีการเติบโตเร็วที่สุดในออสเตรเลียนะคะสำหรับใครที่สนใจพอดแคสต์อะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง jnnotthedoe นะคะ เจนจะพยายาม มีพอดแคสต์ที่ แตกต่างกันออกไปเนาะเจนจะพยายามทำคลิปที่มันแตกต่างออกไปให้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพอดแคสต์ด้าน skill ต่างๆเนาะด้านการงานหางานอะไรอย่างนี้ <laughs> เจนพยายามที่จะเอาความรู้บางส่วนที่มีมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะสำหรับใครมีอะไรที่อยากจะ comment อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ หรือว่า skill ไหนเนี่ยที่เพื่อนๆมีแล้วก็เคยระบุลงไปเนี่ย แล้วก็โอ้โหคนที่จ้างเนี่ยชื่นชมมากว่าเราไปอธิบายยังไง อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ เผื่อสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เขากำลังหางานอยู่ จะเอามาเป็นเทคนิคได้เนาะมาแชร์กันค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ